การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเราได้เสมอ ไม่ว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่การปรับตัวคือสิ่งที่จะทำให้เราก้าวต่อไปได้ วินาทีนี้เรากำลังเปลี่ยนแปลงเข้าสู่โลกยุคใหม่ โลกที่เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต โลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ทุกรูปแบบชีวิตกำลังเปลี่ยนไป เราทำงานได้โดยไม่ต้องเข้าออฟฟิศ เราได้ใกล้ชิดคนที่รักตลอดเวลา เรามีช่องทางแสดงตัวตนให้โลกเห็น โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ก็มีบางสิ่งที่ยังเหมือนเดิม นั่นคือการไม่หยุดนำสิ่งที่ดีที่สุด ทั้งในด้านเทคโนโลยีและบริการของ AIS เพื่อตอบความต้องการของผู้คนทุกยุคทุกสมัย รวมถึงความต้องการที่เรามองเห็นในวันข้างหน้า วันนี้เราพร้อมสำหรับทุกความต้องการที่กำลังจะเปลี่ยนไป เราจะเสนอสิ่งที่คุณต้องการ ตรงใจ ถูกใจในแบบคุณ เราจะช่วยสร้างทุกความเป็นไปได้ในชีวิตคุณ เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่เลือก ชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ AIS ชีวิตในแบบคุณ